มาติดตามคอลัมน์อัปเดตวันนี้หยิบยกมาจากหนังสือพิมพ์มติชนรายวัน เรื่อง ร่วมอาลัยสมเด็จสีหนุ ข่าวคราวการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระนโรดมสีหนุเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม สร้างความเศร้าเสียใจแก่พสกนิกรในกัมพูชาและมิตรประเทศ สมเด็จพระนโรดมสีหนุสิ้นพระชนม์ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน ด้วยอาการพระทัยวาย รวมพระชนมายุได้ แปดสิบเก้า พรรษา ตามประวัติสมเด็จพระนโรดมสีหนุพระราชสมภพเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระนโรดมสุรามฤตและสมเด็จพระมหากษัตริยานีศรีสุวัตกุสุมานารีรัตน์สิริวัฒนา เสด็จขึ้นครองราชย์ครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ขณะมีพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา ซึ่งขณะนั้นกัมพูชายังเป็นอาณานิคมฝรั่งเศส สมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงเป็นนักสู้เพื่อให้ประเทศได้รับเอกราช การที่ฝรั่งเศสเชิญสมเด็จพระนโรดมสีหนุขึ้นครองราชย์เพราะฝรั่งเศสต้องการประนีประนอมกับกัมพูชา เนื่องจากฝรั่งเศสกำลังต่อสู้กับเวียดนาม กระทั่งฝรั่งเศสแพ้ในศึกเบียนเดียนฟู ทำให้เวียดนามได้เอกราช กัมพูชาจึงได้รับอิสรภาพด้วย โดยสมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงสละราชสมบัติครั้งแรกเพื่อบริหารประเทศ ต่อมาในพลลอนนอลเปลี่ยนแปลงการปกครองจากประชาธิปไตยแบบมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข เป็นประชาธิปไตยแบบมีประธานาธิบดี สมเด็จพระนโรดมสีหนุต้องลี้ภัยไปประเทศจีน แต่ภายหลังกลุ่มเขมรแดงโดยนายพอลพต นายเขียวสัมพันธ์ได้ยึดอำนาจ และเชิญสมเด็จพระนโรดมสีหนุกลับกัมพูชา พระองค์ทรงกลับมาได้ไม่นานก็ลาออกจากผู้นำ และเปิดเผยภายหลังว่าไม่เห็นด้วยกับความเหี้ยมโหดของเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนกัมพูชาในตำนานคลินลิงฟิลด์ หลังจากนั้นเวียดนามได้ใช้กำลังบุกยึดกรุงพนมเปญก่อตั้งรัฐบาลเฮงสำรินขึ้น กลุ่มเขมรแดงหมดอำนาจ สมเด็จพระนโรดมสีหนุได้ตั้งกลุ่มขึ้นมาต่อต้านเวียดนาม จึงตั้งรัฐบาลผสมสามฝ่ายต่อสู้กับกลุ่มนายเฮงสำริน ซึ่งมีสมเด็จฮุนเซนเป็นนายกรัฐมนตรี สมเด็จพระนโรดมสีหนุทรงใช้วิธีการทูตดึงนานาชาติเข้ามาร่วมกดดันให้เวียดนามถอนทหาร กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เวียดนามยอมถอนทหารออกจากกัมพูชา ต่อมามีการร่างรัฐธรรมนูญกำหนดให้กัมพูชาปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย มีกษัตริย์เป็นประมุข และขอให้สมเด็จพระนโรดมสีหนุเป็นประมุข กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระองค์ทรงสละราชสมบัติให้พระบาทสมเด็จพระบรมนาถนโรดมสีหมุนี พระราชโอรสขึ้นสืบราชบัลลังก์แทน ตลอดชีวิตของสมเด็จพระนโรดมสีหนุจึงเป็นชีวิตที่ต่อสู้เพื่อเอกราชของกัมพูชา ใช้วิถีทางการทูตในการผลักดันประเทศใหญ่ออกจากประเทศของตัวเอง นับตั้งแต่ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา เวียดนาม และยอมกระทำทุกอย่างเพื่อให้กัมพูชาดำรงอยู่อย่างมีอิสรภาพ ดังนั้น การสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระนโรดมสีหนุจึงเป็นการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ของพสกนิกรชาวกัมพูชา จึงสูญเสียบุคคลสำคัญที่ได้สร้างประวัติศาสตร์ทางการเมือง การปกครองให้โลกใบนี้ จึงสมควรแล้วที่โลกจะรู้สึกอาลัยกับการจากไปของสมเด็จพระนโรดมสีหนุในฐานะกษัตริย์นักสู้